สวัสดีครับพบกับสังอุดพี่น้องปอกไปทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเมื่อนี้สอดระยองครับผม หาหม่องพักครับผม อะไรอ่านว่าอะไร วี เค House นะครับผม เป็นบ้านเช่าเหมาหลังนะครับผม บ้านเช่าเหมาหลังมาดูว่ามัน มันใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่แหละครับ เหมา มีกี่ห้องเราไปดูกันนะครับ หลังนี้ เช่าในราคา เก้าพัน บาทต่อคืนนะครับ อ่าเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไร เก้าพัน บาทต่อคืนครับ
จ้ะพี่วุฒินั่นเลยนะคะรีวิวให้เขาด้วย
โอเค วี เค House ยินดีต้อนรับ เขาบอกเช็คอินบ่ายสองนะครับ เช็คเอาท์ก่อน สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ข้อห้ามห้ามนำสุนัขและสัตว์เลี้ยง เข้าที่พัก ห้ามนำลำโพงเครื่องเสียงเข้าที่พัก หลัง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ห้าทุ่ม งดเสียงดัง และอันสุดท้ายห้ามเล่นการพนัน และนำสารเสพติด และสิ่งผิดกฎหมายเข้าที่พักครับผม บี เค House เราเข้ามาก็จะเจอบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องห้องนอน เอาเรามาดู ห้องนอนก่อน อ่า ห้องนอนมีห้องดีอยู่หกห้องหรือเปล่า
ชมห้องใหญ่กันค่ะ
เอาเราเอาห้องใหญ่เลยคะ
ใหญ่มากเลยค่ะ
ห้องหมายเลขหกครับ อันนี้รวมในราคา เก้าพัน บาทแล้วนะ เก้าพัน แล้ว โอ้โห นอนได้กี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ใหญ่มาก
ห้าคน
ห้องน้ำสะอาดมากเลย
ยังมีห้องน้ำ มีแอร์ เราดูห้องน้ำก่อนครับ ดูห้องน้ำ โอ้โห ห้องน้ำนะครับ เราดูเผื่อมีใครอยากจะมาใช้บริการ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีห้องอาบน้ำต่างหากแยก ห้องน้ำแยก แยกนะครับ ห้อง อาบน้ำนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะ ประมาณนี้นะครับ เราออกไปข้างนอกครับทีนี้ เราดูแล้วเราออกไป อ่ะดูดูดูข้างนอกก่อนก็ได้ เอาเผื่อมีข้างหน้าต่างเผื่ออยากดูวิว อันนี้ห้องใหญ่นะครับ ห้อง หมายเลขหก รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าเพื่อนละห้องหมายเลขหก อ่า อันนี้ห้องหมายเลขหนึ่งนะครับ คุณแม่จะนอนนะครับ คุณแม่จะนอนประมาณนี้เนาะคุณแม่เนาะ อ๋อห้องน้ำห้องน้ำมันใหญ่กว่ากันหรือเปล่า อ๋อห้องนี้จะเป็นประมาณรวมอย่างนี้ครับ แต่ว่ามีห้องหมายเลขหกนี่ใหญ่กว่าเพื่อนจะมีแยกนะ นี่ให้คุณแม่นอนคนเดียวเลยครับผม
เจเจ
เอามาดูห้องหมายเลขห้า ครับหมายเลขห้า หมายเลขห้าก็จะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยหมายเลขห้า มีแอร์มีทีวี รวมอยู่ในราคา เก้าพัน บาท ห้องน้ำก็จะรวมนะครับ ไม่แยกเหมือน ห้องหมายเลขหกนะครับ แล้วก็ ห้องหมายเลขสองอ่ะ อันนี้ก็พักได้นะครับ ห้องหมายเลขสอง ห้องหมายเลขสองก็เหมือนกับหมายเลข หมายเลขหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยครับ ประมาณเดียวกัน หมายเลขสอง เหลือห้องริมสุดท้าย มีทั้งหมดหกห้อง เดี๋ยวไอ้ห้องนี้มีแสดงว่ามีคนเข้าไปแล้ว อ่ะ ห้องหมายเลขสี่ ไม่รู้ ก็เพื่อนบอกพักได้เนาะ ก็แสดงมีคนเข้าแล้วมั้ง ในราคา เก้าพัน ก็โอเคนะครับผม เรามาดูว่าใน เก้าพัน มีให้อะไรให้บ้าง เอามีห้องน้ำแยกข้างนอกให้ด้วย
บอกเองหน่อยไหม
ของ
เขาไม่ให้ วิ่งค่ะ มันลื่น
ห้ามวิ่ง แล้วก็มี มีห้องทดลองเสียงให้ด้วย ห้องร้องคาราโอเกะป่ะ เออ
เรื่องตัวดังวะ
มีห้องคาราโอเกะให้ด้วยในราคา เก้าพัน บาท อ๋อ ผู้มักลองลองลงไป แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวข้างนอก โต๊ะทานข้าวเป็นห้องโถงใหญ่ แล้วก็มีน้ำให้เด็กๆเล่น นะครับ มีน้ำมีสระน้ำประมาณกี่เมตรนี่ ห้าคูณสามคูณสองหรือเปล่า ห้าคูณสาม แล้วก็มี อะไรนี่ มีห้องครัว ห้องครัวให้นะครับ เขาบอก อุปกรณ์ครัวใช้ฟรีนะครับ แต่ใช้แล้ว อ่า ต้องเก็บทำความสะอาดให้ที่เดิม แต่ถ้าแม่บ้านล้างจัดเก็บให้คิด สามร้อย บาทนะครับผม โอเค มีไมโครเวฟ มีซึ่งมีในมีตู้เย็น เอาเรามาดูตู้เย็นเพิ่นให้อะไรเราบ้างวันนี้ ให้น้ำเปล่านะครับ ที่ไหนก็เหมือนเดิม ให้น้ำเปล่านะครับ อ่า น้ำเปล่า เพิ่นคือบ่มีเนื้อ มีกุ้งให้ อันนั้นซื้อเองนะครับผม ห้ามแช่อาหารสด ให้แช่ภายนอกเท่านั้น อ้าว อันนี้ข้อห้ามสำคัญครับผม อาหารสดอาหารทะเลห้ามแช่นะครับ ช่องฟิตไม่มีอะไรนะครับผม มี ที่ดูดควันให้ด้วยนะครับ มีมีด มีซิงค์ มีแก้ว ไม่ต้องพกแก้วมานะครับ แล้วก็ข้างนอกก็มี เตานะครับ มีเตา มีอะไรให้ อันนี้ก็ในเซ็ตราคา เก้าพัน บาทนะครับ เนี่ย ก็มีเตาปิ้งย่าง โอ้ สแตนเลสอย่างดี แต่ไม่รู้พันให้ถ่านหรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ก็มี เก้าอี้ชานด้านนอกให้นั่งกินนั่งพักได้นะครับ อันนี้ก็ในราคา เก้าพัน นะครับผม เออ ก็มี ก็มีที่ล้างตัวด้วย ไปเล่นน้ำทะเลอยู่ที่นู่น เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีชายหาดให้ลงเล่นน้ำด้วยนะครับ ห่างจากนี้ประมาณ ร้อยเมตรนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็มีที่ล้างอาหารทะเล เอาถังแช่อาหารทะเล ถ้ามีอาหารทะเลมาให้เอามาแช่ที่นี่ น้ำแข็งหาเอง ประมาณนั้นนะครับผม ก็ดีนะครับ โดยรวมโอเค สำหรับ วี เค House นะครับ อยู่ที่ระยองนะครับ วี เค House อยู่ที่ระยองเนาะ ใครที่อยาก คุ้มไหม ลองพิจารณาดูเนาะ มีหกห้อง เก้าพัน บาท ตกห้องละกี่พันเนี่ย ไม่ถึงห้องละ สองพัน พันกว่าบาท แต่คุ้มนะครับ มากันเป็นกลุ่มหลายคนได้ โอเค ใครอยากซ้อมเสียงก็ มีห้องเก็บเสียงให้ร้องเพลงนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผม คร่าวๆเด้อใครอยากมาก็ ชมได้ ข้างนอกในแอร์หรือพัดลมอ่ะ พัดลม
แม่แม่เราเลย
ข้างนอกพัดลม
เอาไว้ว่าเดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาส่งร้อยสามสิบบาท
อาหารทะเลห้ามแช่ใน ห้ามแช่ในตู้เย็นนะ เออเพิ่นคิดเป็นสอบนั่นแหละ อ่ะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องปองไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างอุดขออนุญาตเก็บกระเป๋าครับเอาไปใส่มาละคน วี เค House ครับผม คุ้มไม่คุ้มดูเอานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ